ขอต้อนรับคุณรุ่นใหม่นะครับ เข้าสู่พึ่งบุญทีวี และโดยเฉพาะคนที่ ฝักใฝ่ในธรรม นะครับวันนี้ผมจะมาคุยเรื่องของความรัก ความรักซึ่งเป็นคำคำหนึ่งที่สั้นมากๆเลย มีพยางค์เดียว แล้วก็แต่ว่ากินความหมายได้เยอะมาก แล้วแต่ว่าใครจะนิยามความรัก เป็นรูปแบบใด แต่ความรักที่ผมจะมาคุยในวันนี้เนี่ยอยากจะฝากบอกไปถึงคนหนุ่มคนสาว ทุกๆคนเลยนะครับ ความรักถึงแม้ว่ามันจะเป็นคำนาม เราไม่สามารถที่จะไปแตะไปจับไปต้องอะไรมันได้นะ แต่มันก็มีอำนาจ นะ ให้ความรักนี่แหละ ทำในสิ่งที่ดี ทำในสิ่งที่ มันดีเกินที่จะใครคิดก็ได้ถ้าใครมีความรักขึ้นมาแล้วเนี่ยนะ ก็จะเป็นคนที่มีความหวัง ความรักมันเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ทำให้มีชีวิตชีวา นะทำให้มี ความเป็นที่อยากจะเดินไปข้างหน้า เมื่อเรามีแรงความรักมากระตุ้นเรา ไม่ว่าเราจะรัก พ่อแม่ นะ รักครูอาจารย์ นะ รักญาติสนิทเพื่อนฝูง นะหรือแม้กระทั่งรักประเทศชาติ ทุกคนต้อง เข้าใจความรัก และนิยามความรัก ให้ไปในทางที่ดีทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยเฉพาะ เมื่อวานนะเป็นวันแม่แห่งชาติ ก็มีกิจกรรมกันผมคิดว่าน่าจะทุกตำบลทุกหมู่บ้านทุกอำเภอและทุกจังหวัดในประเทศ เพราะว่า วันแม่ ปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งใช่ไหมครับ ผมไม่อยากให้ลูกๆนะหรือว่า เด็กๆหนุ่มๆสาวๆที่อยู่ใน ความเป็นผู้ดูแล ไม่ว่าจะเป็นน้าเป็นอาเป็นลุงเป็นป้าเป็นยาเป็นเป็นตาเป็นยาย อันนั้นก็เหมือนพ่อแม่ของหลานๆแล้วนะ หลานๆจะอยู่กับใครก็ตาม นะ ถ้าเขาดูแลหลานถ้าเขารักหลาน ถ้าเขาส่งเสริมหลาน นะเอาใจใส่หลาน ไม่ว่าจะเป็นด้วยใจหรือด้วยกายหรือด้วยวาจาหรือด้วยปัจจัยทั้งหลาย ที่มี นะ ก็ถือว่าท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ เป็นพ่อเป็นแม่ของเด็ก ของหลานของหนุ่มสาวแล้ว เพราะฉะนั้นความรักเราก็สามารถที่จะแสดงออกได้ และความรักก็ไม่สามารถที่จะต้องแสดงออกได้เหมือนกัน ก็บอกแล้วว่าอยู่ที่นิยาม นะเพราะฉะนั้นความรัก ความรักที่มีอานุภาพ จะสร้างสิ่งใดก็ตาม ให้มันเกิดขึ้น นะ เราก็จะต้อง สร้างแรงศรัทธาในความรัก นะ เรา รักครูอาจารย์ นะเวลาครูอาจารย์สอน เราก็ต้องเอาคำพูดคำสอนนะที่ครูอาจารย์สอนให้เก็บมาพินิจพิจารณา นะแล้วก็เอามาเรียนรู้เพิ่มเติม นะ ความรักที่พ่อแม่หรือว่าญาติผู้ใหญ่หรือว่าที่หนุ่มสาวอยู่กับใครก็ตามถ้าเขา บอกเราสอนเราติติงเรา เราก็ต้องรักนะครับเราก็ต้องรับนะครับเพราะว่า คนที่ไม่ติติงเราเลยไม่พูดจากับเราเลยคนที่ไม่ ไม่ดุด่าหรือว่าติติงเราเลยนั้นแสดงว่าเรานะไม่มีใครรักแล้ว เพราะไม่มีใครกล้าติติง เพราะฉะนั้นคนที่ติติงเรานั้นมันหมายถึงว่าเขารักเรา เขาจึงติติงเราได้เขาปรารถนาดีต่อเรา เราต้องรับและก็นำมา พิจารณานะครับ จะรักครูจะรักอาจารย์จะรัก ญาติสนิทจะรักเพื่อนรักพี่รักน้องรัก องค์กรรักประเทศชาติอะไรก็ตาม โดยเฉพาะประเทศชาติด้วยแล้วเนี่ย การที่จะรักประเทศชาติเนี่ย รักยังไงล่ะครับ เราจะมารักแต่ปากอย่างเดียวไม่ได้นะ รักแม่ก็เหมือนกันมารักแต่ปาก อย่างเดียวก็ไม่ได้ เราต้องดูแลพฤติกรรม กับคนที่คำว่ารักรักพ่อรักแม่รักพี่รักน้องรักประเทศรักองค์กรรัก สถาบันหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราดูแล เขาคนนั้น รักจริงที่เหมือนปากพูดหรือเปล่าดูจากการกระทำนะครับ นะ ดูจากการกระทำ เพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง นะ การกระทำจะเป็นตัวบ่งชี้ ในระดับหนึ่ง ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ และส่วนมากถ้าเปรียบเสมือนน้ำหนัก นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคือความรักชาติที่อยู่ภายในจิตใจ ที่ไม่ได้แสดงออกอะไรเลยแต่มีความ กึบอยู่ในใจเนี่ยนะ นั่นก็อีกเป็นส่วนหนึ่ง นะ รักชาติ รักแบบ รู้และเข้าใจ ว่าความรักนั้นเป็นอย่างไร นะ ความรักที่จะให้ คนที่เรารักนั้นนะครับมีความสุขมีความสบายใจ เหมือนเรารักพ่อรักแม่เนี่ยนะ รักครูบาอาจารย์เนี่ย ถ้าครูบาอาจารย์พ่อแม่สอนไปในทางที่เห็นว่ามันน่าจะถูก เราก็ต้องเคารพนับถือ และศรัทธาในครูในพ่อในแม่ใช่ไหมครับ นี่เป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้ว ก็เหมือนกันเรารักประเทศเนี่ย เราไม่ต้องไปร้องเป่าประกาศว่าเรารักประเทศเรารักประเทศ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคอร์รัปชัน โกงกิน ขายยาบ้าทำของผิดกฎหมาย ทำร้ายทำรายกัน นะ ทุกอย่าง ผลออกมาแล้วคือประเทศชาติเสียหายนะ จะเสียหายโดย ไปในทิศทางใดก็ ก็ให้พี่น้องประชาชนดูกัน เพราะฉะนั้นถ้าเรารักชาติเรารักพ่อเรารักสถาบันเรารักแม่รักพี่น้องราชจริงๆแล้วก็ จงทำให้สิ่งที่เรารัก และสิ่งที่เรา กำลังจะถูกรัก เราจะต้องรักอ่ะ ใช่ไหมครับ ก็จะต้องปฏิบัติต่อ สิ่งที่เรารักสิ่งที่เรานับถือสิ่งที่เราศรัทธา ให้เกิดเป็นความ พัฒนาขึ้นสูงขึ้นและดีขึ้น ถ้าใครพูดแต่ปาก นะแต่กลับทำตรงกันข้าม อย่างเหมือนที่ว่ารักผมรักประเทศชาติรักประเทศชาติแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคอร์รัปชันเอาคอร์รัปชันเอา ทำของผิดกฎหมายแล้วกฎหมายเล่า เข้าไปทำงานให้กับชาติ แล้วมีเล่ห์เหลี่ยมคดโกง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ต่างๆทั้งหลาย ที่ทำให้ประเทศชาติเสียหาย ใครล่ะครับ ก็ไม่รู้แหละไม่มีใครรู้หรอก ตัวเองเท่านั้นที่รู้ตัวเอง ว่ากำลังที่จะทำให้ชาติ พัฒนา หรือมีแต่ทรุดลง ใครก็ได้ เขาจะรู้ตัวของเขาเอง เพราะความปรารถนาดี บางทีก็อาจจะไปกันในหลายๆรูปแบบ แต่จุดสุดท้ายก็ต้องการให้ประเทศชาติ หรือว่าสถาบัน พ่อแม่สถาบันหลักสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อยู่ที่การกระทำ ไม่ได้อยู่ที่ปากนะครับ ไอ้ปากนั้นพูดได้เสมอแหละครับ นะ ผมรักคนฉันรักเธอ ฉันรักอย่างนี้ฉันรักอย่างนี้ผมรักอย่างนู้นน้องรักอย่างนี้น้องรักอย่างนั้น ปากพูดได้ แต่ให้ดูการกระทำ นะ ดูการกระทำโดยเฉพาะดูนักการเมืองเป็นต้น ดูสิครับ คนที่เขาพูดว่ารักประเทศชาติ เขา ทำอย่างไรกับประเทศชาติ นะ เขาทำให้ประเทศชาติตกต่ำ เขาทำให้ประเทศชาติเสื่อมเสีย อย่างไรหรือไม่ อยู่ที่ เราดูเราจ้องเรามองอยู่ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมอยากให้ความรัก เป็นความงดงามครับเป็นความรักที่พัฒนาไปสู่สิ่งที่ดี พัฒนาไปสู่ที่เป็นความจริงจริงที่เป็นหนึ่งเดียว ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ความจริงมีหนึ่งเดียวนะครับ แต่เหตุผลไม่ใช่มีหนึ่งเดียวเหตุผลมีหลายอย่างเหตุผลมีมากมาย แต่ความจริงความเป็นสัจจะมีหนึ่งเดียว เพราะฉะนั้นเราจะต้อง เดินไปทำความเป็นจริง อะไรที่มันจริงก็คือมันจริง เราจะไปเสแสร้งแกล้งกระทำอะไรไม่ได้ นะ ความจริงก็คือความจริง วันนี้ พึ่งบุญทีวีลาไปก่อนสวัสดีครับ